ส่งงานอีกคันนะครับมิตซูบิชิไทรทันนะครับ เด็ดพี่นะครับจากระยองนะครับมาบตาพุดนะครับระยะทางไม่ใช่อุปสรรคสำหรับความหล่อนะครับ ไททัน สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบแปด นะครับ Kevlar หน้าดำนะครับกับ CK การช่างนะครับ เทรนกำลังมานะครับตัวนี้นะครับ ทำเหมือนศูนย์นะครับ หล่อเหมือนคนอื่นนะครับก็จะไม่ใช่ ต้นแบบนะครับ หล่อแบบไหนนะครับมีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับออกแบบดีไซน์มาได้เลยนะครับกับ CK การช่างอยุธยานะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่ายนะครับหล่อไม่ต้องรอนานนะครับสเต็ปนี้นะครับติดตั้งใช้เวลาไม่นานนะครับเมียไม่โทรตามก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับ เก็บภาพบรรยากาศความหล่อ เพลินๆนะครับมุมสูงมุมต่ำ CK การช่าง รังสรรค์แต่งเติมเสริมความหล่อนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับ ให้ลูกค้านะครับอย่างที่บอกนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ มิตซูบิชิไทรทันตัวนี้นะครับ มีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับ Kevlar โทนดำนี่มีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับ Kevlar ทำได้มากกว่า สิบสอง สีนะครับใครต้องการสเต็ปไหนนะครับ สเต็ปอื่นนะครับ request มาได้เลยนะครับหน้าเดิมนะครับ เป็นโครเมียมนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับไฟตัดหมอกนะครับชิ้นส่วนต่างๆนะครับหน้าเดิมเป็นลักษณะนี้นะครับ เด็ดพี่นะครับ request มานะครับจัด ในส่วนของ Kevlar ดำรอบคันนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับมือเปิดประตูท้ายนะครับ มือเปิดกระบะหลังนะครับตาโลโก้นะครับ ต้องการทำตรงไหนนะครับสเต็ปไหนนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ มีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับสเต็ปนี้นะครับ Kevlar โทนดำนะครับ มือเปิดนะครับตัวนี้เป็นตัวแท้เลยนะครับมีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับ ตัวแท้ศูนย์นะครับพร้อมติดตั้งสับเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับในส่วนของ มือเปิดสี่ประตูนะครับ ประตูหน้านะครับต้องได้ถอดแผงประตูนะครับเพราะจะมี สายซ็อกเก็ตอยู่ด้านในนะครับในส่วนของบานหน้านะครับบานหลังไม่ต้องถอดนะครับ หน้าดำนะครับ Kevlar หน้าดำนะครับหน้าโฉมใหม่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปชมความหล่อนะครับ รีวิวทุกซอกทุกมุมนะครับกระจังหน้าไฟตัดหมอกลิ้นกันชนล่างนะครับ กระจกนะครับ มือเปิดนะครับโครเมียมมือเปิดนะครับ ทั้งสี่บานนะครับ ครอบกระจกนะครับ ดูเพลินๆนะครับความหล่อนะครับกับ CK การช่างอยุธยานะครับ ไททัน สี่คูณสี่ นะครับ ระยะทางไม่ใช่อุปสรรคสำหรับความหล่ออย่างที่บอกนะครับเนี่ยครับมือเปิดประตูหลังนะครับตาโลโก้นะครับ รถสีดำนะครับได้เปรียบนะครับแต่งหล่อนะครับจะโหดยิ่งขึ้นนะครับสีอื่นก็จะดูดุๆนะครับ ถ้าสีดำ Kevlar โทนดำเก็บรอบคำนี่ จะดูหล่อดูโหดยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ดูความหล่อเพลินๆนะครับทำตรงไหนสเต็ปไหนบ้างนะครับ ที่รีวิวให้ชมวันนี้นะครับ ย้ำนะครับมีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับหล่อๆนะครับติดตั้งใช้เวลาไม่นานนะครับผู้จัดการนะครับดูแล process การผลิตนะครับ product นะครับชิ้นงานนะครับ ทุกตัวนะครับ ทุกขั้นตอนการผลิตนะครับ ถอดประกอบติดตั้งให้นะครับ ถอดประกอบติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพิ่มนะครับ ไม่คิดเล็กคิดน้อยนะครับ ออกแบบดีไซน์ร่วมกันกับลูกค้านะครับ ก่อนใส่นะครับ ประกอบให้ดูก่อนได้นะครับ ตาโลโก้ใส่โลโก้ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เข้ากับกระจังเคปล่าดำไหมนะครับ เคปล่าดำครับ สีดำเงานะครับ สี liner นะครับ มีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับสำหรับ CK การช่างนะครับ วิธีการถอดนะครับ ตัวกระจังหลายคนสอบถามเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของหมุดเสียบนะครับ หมุดเสียบแล้วก็ในส่วนของไขควงแบนนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวแบนนะครับ เป็นหัวแขกนะครับ ใช้สว่านจะง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ถอดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าตัวไหนถอดไม่ออกก็ใช้ไขควงแบนนะครับ ตัวเล็กนะครับ จิ้มช่วยนะครับ ไขควงแขกนะครับ หรือไม่ก็สว่านนะครับ ดึงยกๆขึ้นหน่อยนะครับ จะออกง่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีหมุดหลายตัวหน่อยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ จะมีหมุดสองตัวนะครับ ยึดนะครับ กระจังสองฝั่งนะครับ หลังที่หลังจากที่เราถอดฝาปิดกระจังออกนะครับ ก็จะมีน็อตอีกสองจุดนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ จุดนี้นะครับ สาระสำคัญอยู่ตรงไหนนะครับ วิธีการถอดกระจังนะครับ หลายคนนะครับ ถอดใส่กันหินนะครับ กันแมลงนะครับ หรือไม่ถอดล้างโอนล้างแอร์ล้างใบพัดพัดลมนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ หักมาเยอะนะครับ นี่นะครับ ไขควงนะครับ ถ้ามีไขควงแบนนะครับ ตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ จะยิ่งง่ายยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการถอดนะครับนี่ครับ เสียบเข้าในส่วนของข้างๆนะครับ เขี้ยวของแต่ละจุดนะครับ จิ้มลงนะครับ งัดได้เลยนะครับ ง้างได้เลยนะครับ จิ้งลงนะครับ งัดได้เลย ง้างได้เลยนะครับ ตรงเขี้ยวของกระจังแต่ละจุดนะครับ รับรองนะครับ สเต็ปนี้นะครับ ไม่มีเขี้ยวหักนะครับ ลืมวิธีเดิมๆไปได้เลยนะครับ ใช้มือดงมือดันนะครับ ตัวนี้หมุดค่อนข้างจะแข็งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ลืมวิธีเดิมไปได้เลยนะครับ ไขควงแบนตัวใหญ่ที่สุดนะครับ จิ้มลงด้านข้างนะครับ ของช่วงหมุดแต่ละจุดนะครับ นี่นะครับ ถอดให้ดูนะครับ ไล่ทีละจุดละจุดนะครับ ถอดไม่ยากนะครับ ลองไปทำดูนะครับ จะลืมวิธีเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ทุกจุดนะครับ เขี้ยวครบนะครับ ไม่มีหักนะครับ กระจังนะครับ ในส่วนของไททันนะครับ จะมีหลายรุ่นนะครับ ออกมานะครับ ตัวนี้หลักๆลูกค้าคือโดนในส่วนของเป็นโคมดำนะครับ กระจังโคมดำนี่ ย้ำนะครับ เก็บความรู้นะครับ ร่วมกันนะครับ นี่ลูกค้าคือมีหลายคันนะครับ ลูกค้าใช้ผ้าคลุมรถรถไม่ได้ใช้นะครับ ผ้าคลุมรถโดนแดด ก็จะเก็บความร้อนยิ่งขึ้นนะครับ ผ้าคลุมรถติดกับกระจังนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ปัญหาก็จะเกิดอย่างที่เห็นนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับขึ้นนามบัตรเบอร์โทรนะครับ หรือไม่ทักมาตามเพจนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับสแกน คิว อาร์ Code ทางไลน์นะครับทักมาได้เลยนะครับ CK การช่างนะครับทำงานภายใต้สโลแกนนะครับเราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่ายนะครับชัดเจนนะครับสวัสดีครับ